สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดูจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับวันที่2ก็เดี๋ยวผมจะทำการเขย่าครับ เขย่าทุกวันครับ เขย่าไล่แก๊สนะครับ สีก็เริ่มออกแล้วนะครับ ก็ จะตั้งไว้อย่างนี้ ประมาณ2 สัปดาห์ก็น่าจะใช้ได้นะครับ ถ้าเรามีหัวเชื้อนะครับ มันก็จะเป็นไวนะครับ แต่ถ้าเราไม่มีหัวเชื้อก็จะใช้ระยะเวลา นานหน่อยนะครับ อาจจะ3 เดือนถึง6 เดือนนะครับ ถึงจะใช้ได้นะ ตัวนี้ผมได้สั่งหัวเชื้อมาครับ ทางออนไลน์นะครับ ก็เลย เติมหัวเชื้อนะครับ ประมาณขวดละ2 ฝา ตอนนี้ผมใช้เป็นขวด 600 ml นะครับ ประมาณนี้ครับ รอให้สีเขาแดงเข้มแบบนี้นะครับ ก็ สามารถมาใช้งานได้เลยนะครับผม นี่ครับ ก็มาอัปเดตให้ดูครับสำหรับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงวันที่2นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ